สวัสดีครับ ก็มีคำถามเกี่ยวกับ การดึง ข้อมูลจากฐานข้อมูลนะ จาก 2 ตารางมาใส่ใน Grid View หรือ Combo Box อันเดียวได้ไหมทำยังไงนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ถ้ามี query อยู่ 2 query อย่างนี้นะ query หนึ่งก็คือ SQL 1 เป็น select หรือว่าจะใช้พวก LINQ หรือพวก เขาเรียกอะไรนะ ช่างมันเถอะ ก็คือ query มาได้ 2 ตารางเนี่ย โอเคนะ กด search ปุ๊บ query อันแรกคือ select hero from where อันนี้เป็น where a นะ ก็คือตัวหนึ่ง query ที่เฉพาะ hero ที่ มี name like a นี้ก็คือ มันจะได้ฮีโร่ประมาณนี้ใช่ไหม4 คน อีกตัวคือ ฮีโร่ที่ like ตัว D ก็คือจะได้ 1 คน 1 ตาราง พอเรา query เสร็จอันหนึงจะมี ข้อมูลประมาณนี้นะ มี 4 ส่วน table ที่ 2 ก็จะ query ได้ประมาณ 1 record ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเอา 2 ตัวรวมกันยังไงใช่ไหมให้ได้ 5 record อันนี้คือ bind ไปที่ table 1นะ มันก็จะได้ 4 ตัวประมาณนี้เดี๋ยวค่อยขยายให้ดูแป๊บนึง ประมาณนี้นะแล้วกด search มันจะขึ้นของ A ถ้าเรา bind data source ที่เป็น table 2 ไปใช่ไหม มันก็จะได้ตัวเดียวประมาณนี้ ถามว่าทำยังไงให้รวมกันได้ใช่ไหม เนื่องจากว่าพอ query มามันอยู่ในรูปแบบของ data table ใช่ไหม เราก็เอา ทำการ วน loop add ก็ได้ง่ายๆ ไปเขาที่ table ที่ 2 เนาะ วน loop ที่ table ที่ 2 สร้าง data row ขึ้นมา เท่ากับ อ้างถึง table 1 new row ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ data row ก็คือแบบแถวนี้จะมีคอลัมน์อะไรบ้าง แล้วก็อ้างจาก table 1 สร้างเป็น row ขึ้นมา แล้วก็ row ใส่ชื่ออันดับแรกก็คือ hero name hero name เท่ากับ data table 2 dot row ใช่ไหมเอาแถวที่ i เอาทีละแถว มาใส่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ copy hero type เนี่ยเราย้ายจาก table 2 นะ data table 2 มาใส่ที่ table 1 ก๊อปมาทุกตัวเลย อันนี้ไม่ต้องใส่ to string ก็ได้ที่จริง มันเป็น string ประมาณนี้แล้วสุดท้ายพอได้ data row เป็นแถวนะ d row นี่คือ 1 แถวใช่ไหมเราก็ ให้ data table 1 row add ไป แค่นี้แหละ แล้วตรงนี้ก็ bind ที่ data table 1 สังเกตนะ ลองรันดูปุ๊บ กด search ปุ๊บ มา 5 ตัวเลยเห็นไหม ประมาณนี้ ก็คือวิธีย้ายก็ประมาณนี้ครับ อือฮึอือฮึ ประมาณนี้ Data Table 1ก็จะมี 5 แถว ประมาณนี้ ที่จริงมันต้องมีรูปไปด้วย ถ้าเกิดอยากให้รูปก็ hero image ใช่ ประมาณนี้ ก็จะได้รูป 5 แถว โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเป็น LINQ ใช่ไหม LINQ มันจะได้เป็น enumerator มาหรือเป็น list ก็เราก็ ทำ object add ทีละตัวเข้าไปใน list นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เนาะมีเวลาไม่มาก ตอบคำถามสั้นๆ เริ่มต้นนะก็ query มาทีละ ตารางก่อน ถ้ามันอยู่คนละ database นะ แต่ถ้าเกิดอยู่ database เดียวกันที่จริงมันใช้การจอยได้ไง แต่คำถามคือคนละ database เราก็ไป query มาจากคนละที่ เห็นไหม query อันนี้คือ query จากที่หนึ่งอันนี้ query จากที่หนึ่งใช่ไหม แล้วก็มาวน loop add ไปในตารางใดตารางหนึ่งก็ได้ อันนี้เราเอาตารางที่หนึ่งเป็นตารางหลัก มีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็มาเพิ่มโดยที่ตารางสองมีกี่แถวก็เพิ่มวน loop เพิ่มเข้าไป คร่าวๆประมาณนี้นะโค้ดขยายขยายขยาย โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จบแบบสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ